อู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือ พลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีบวงสรวง และเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือพระราชพิธี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลประจำเรือและเจ้าหน้าที่ ในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อพนักงานอ่านโองการบวงสรวงแม่ย่านางเรือพระที่นั่งและเรือพระราชพิธีในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคทั้ง ห้าสิบสอง ลำจบ ประธานในพิธีได้มอบพวงมาลัยให้กับผู้ควบคุมเรือพระที่นั่ง และในเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำ และมอบพานพวงมาลัยนำไปบูชาแม่ย่านางเรือต่างๆในขบวนสำหรับพิธีเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือเป็นพิธีชาวเรือที่มีความเชื่อกันมาแต่โบราณ ว่าเรือทุกลำมีแม่ย่านางเรือสิงสถิตอยู่ คอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันอันตรายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นแก่เรือ ก่อนออกเรือทุกครั้งหรือการนำเรือไปใช้งานจึงมักกระทำพิธีเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลประจำเรือ
ถวายงานพระองค์ท่าน นับเป็นเกียรติ ที่เข้ามาร่วม อยู่ในกระบวนเรือ
ถือเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันต่อเนื่องมาตราบจนปัจจุบัน
ทุกคน มีความตั้งใจ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ